วิธีทำช่อง Youtube ในมือถือ Android วิดีโออธิบายวิธีการทำช่อง Youtube สำหรับผู้ใช้มือถือ Android ซึ่งค่อนข้างง่ายมาก เพราะทาง YouTube ได้เตรียมช่อง YouTube ให้ผู้ใช้มือถือระบบนี้ไว้แล้ว เพียงแค่เข้าไปเปิดการใช้งานและตั้งค่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง สำหรับผู้เป็นเจ้าของมือถือ Android ทุกคนจะได้รับบริการดีๆจาก YouTube อยู่แล้ว อย่างการสร้างช่อง YouTube ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเพื่อความบันเทิง ใช้งานส่วนตัว หรือหารายได้ หรือการขายสินค้าของตนเองก็ตาม เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ที่ง่ายมาก อย่างบางคนทำช่อง YouTube ให้ความรู้ในด้านต่างๆ มีรายได้สบายๆ หลักหมื่นบาทต่อเดือน ตรวจสอบว่ามีใครใช้ชื่อช่องหรือยัง สิ่งสำคัญก่อนจะเริ่มสร้างช่อง YouTube ให้ตรวจสอบก่อนว่ามีใครใช้ชื่อช่องตามที่เราต้องการแล้วหรือยัง 1. เข้าแอป YouTube 2. เมื่อเข้าแอป YouTube แล้วให้แตะไอคอนรูปแว่นขยาย 3. พิมพ์ชื่อช่อง เช่น Siam eBook แล้วแตะปุ่มค้นหา 4. ตัวอย่างชื่อช่อง Siam eBook มีคนใช้ชื่อนี้แล้ว ก็ควรใช้ชื่ออื่น 5. ตัวอย่างช่อง Siam eBook มีการอัปโหลดวิดีโอบ้างแล้ว วิธีสร้างช่อง YouTube ในมือถือ Android ปกติผู้ใช้มือถือ Android จะได้รับช่องจาก YouTube คนละ 1 ช่องอยู่แล้ว แต่อาจจะต้องเข้าไปตั้งค่าในครั้งแรกก่อนเท่านั้นเอง 1. เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในมือถือ Android ของท่าน แล้วแตะเข้าแอป YouTube 2. เมื่อเข้าแอป YouTube แล้วให้แตะไอคอนบัญชีของเรา ปุ่มกลม มุมบนขวา เช่น M 3. แตะที่ช่องของคุณ 4. ในกรณีที่ไม่เคยสร้างช่องมาก่อน จะปรากฏข้อความแบบนี้ โดยแอปจะนำชื่อและนามสกุลของเรามาใช้เป็นชื่อช่อง 5. การสร้างช่องให้ใช้ชื่อที่ต้องการ เช่น MGRCH หรือ MGR Channel หรือ MGR TV โดยแบ่งพิมพ์ข้อความชื่อช่องดังตัวอย่าง เสร็จแล้วแตะสร้างช่อง 6. กรณีได้มีการสร้างช่องไว้แล้ว เมื่อเข้ามาแล้วก็จะพบกับชื่อช่อง เช่น MGRCH และรายละเอียดของช่อง คล้ายดังตัวอย่าง แสดงว่าได้มีการสร้างช่องไว้แล้ว และขณะนี้ก็ยังไม่มีการอัปโหลดวิดีโอเข้ามา 7. หากต้องการแก้ไขชื่อช่องที่ได้สร้างไว้แล้ว ให้แตะไอคอนรูปเฟือง 8. ในการแก้ไข อาจจะแก้ไขชื่อช่อง เช่น MGRCH หากต้องการเปลี่ยนเป็นชื่ออื่น เช่น MGRTV ให้แตะไอคอนรูปดินสอ เพื่อเข้าไปแก้ไขได้เลย การเปลี่ยนชื่อช่องจะต้องเลือกชื่อให้เหมาะสม เพราะ YouTube ไม่อนุญาตให้เปลี่ยนชื่อบ่อยๆ ดังนั้นต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าจะใช้ชื่ออะไร 9. นอกจากชื่อช่องแล้วคำอธิบายช่องให้แก้ไขเช่นกัน โดยแตะไอคอนรูปดินสอ 10. ตัวอย่างการพิมพ์คำอธิบายช่อง เสร็จแล้วแตะตกลงคำอธิบายช่องเป็นส่วนสำคัญจำเป็นจะต้องระบุลงไป 11. ตัวอย่างช่อง YouTube ที่ได้สร้างไว้แล้ว เช่น ช่อง MGRCH และได้อัปโหลดวิดีโอเข้ามาแล้ว เช่น วิดีโอบ้านสวน การอัปโหลดวิดีโอเข้าช่อง YouTube ตัวอย่างการอัปโหลดวิดีโอที่ได้ถ่ายไว้ด้วยมือถือ เข้าช่อง YouTube ของเราที่ได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้ 1. เข้าแอป YouTube แล้วแตะไอคอนบัญชีของเรา เช่นไอคอน M 2. แตะช่องของคุณ 3. ขณะนี้ยังไม่มีการอัปโหลดวิดีโอแต่อย่างใด ให้แตะไอคอนรูปวิดีโอด้านบน 4. แตะเลือกวิดีโอที่ต้องการส่งเข้าช่อง YouTube 5. พิมพ์ข้อมูลวิดีโอ เช่น ชื่อวิดีโอ 6. พิมพ์คำอธิบายวิดีโอ 7. เลือกวิดีโอเป็นแบบสาธารณะให้คนอื่นสามารถดูได้ หรือจะเลือกให้เป็นแบบส่วนตัวก็ได้ ไว้ดูคนเดียว 8. แตะอัปโหลด เริ่มต้นส่งวิดีโอเข้าช่อง YouTube ของเรา 9. รอให้ครบ 100% ก็จะสามารถดูวิดีโอได้ 10. การจัดการกับวิดีโอที่ได้อัปโหลดเข้ามาแล้ว ให้แตะไอคอน 3 จุด 11. แตะเลือกคำสั่งต่างๆ เช่น ลบวิดีโอออกจากช่อง การดูวิดีโอ YouTube ในช่องของเรา หลังจากได้อัปโหลดวิดีโอเข้าช่อง YouTube ของเราแล้ว การดูวิดีโอให้ปฏิบัติดังนี้ 1. ใช้มือถือเพื่อนๆ เข้าแอป YouTube แล้วแตะไอคอนแว่นขยาย 2. พิมพ์ชื่อวิดีโอและชื่อช่องของเรา เช่น บ้านสวน สวนสวย ปราจีนบุรี MGRCH แล้วแตะค้นหา 3. ตัวอย่างชื่อวิดีโอบ้านสวน สวนสวย ปราจีนบุรี และชื่อช่อง MGRCH ให้แตะวิดีโอเพื่อดูผลงาน